สลับไปดูเรื่องการปราบปรามการทุจริตกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ จะพาท่านผู้ชมไปเปิดเบื้องหลังชีวิตของนักสืบนะครับ แต่ต้องบอกว่านักสืบท่านนี้เนี่ยไม่ใช่นักสืบทั่วไปนะครับ แต่ว่าเธอเป็นนักสืบเป็นนักสืบสวนคดีทุจริตของทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับ ที่สืบแต่คดีใหญ่ๆมาแล้วหลายคดีนะครับ การทำงานต้องพบเจออุปสรรคอะไรบ้าง และเธอต้องเอาตัวรอดจากสถานการณ์เสี่ยงๆมาด้วยวิธีการไหน ติดตามได้จากรายงานกับคุณปราโมทย์ คำมาครับ
มันก็มีบางคดีที่เราต้องไปทำงานแบบข้ามวันข้ามคืน
ยังไม่เคยโดนข่มขู่
ยังค่ะ
ยังไม่เคยโดนไล่ล่า
อันนี้มี
คำบอกเล่าของหญิงสาวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ตัวบางร่างเล็ก ที่หากว่าพบเธอโดยทั่วไป เราอาจจะคาดไม่ถึงว่าเธอคนนี้เป็นนักสืบ แต่นักสืบที่ว่านี้คือนักสืบสวนคดีทุจริต ซึ่งมีบทบาทหน้าที่สำคัญในการสืบหาหลักฐาน ค้นหาความจริง เพื่อนำตัวคนทุจริตมาดำเนินคดี เธอบอกว่างานนี้ต้องใช้ทักษะหลายด้าน เช่น ต้องมีความรอบรู้เรื่องกฎหมาย ระเบียบราชการ ปฏิภาณไหวพริบ และความอดทนจากแรงกดดัน รวมไปถึงการป้องกันตัว เพื่อเอาตัวรอดในสถานการณ์เสี่ยง เพราะงานที่เธอทำอยู่นั้นกำลังสู้อยู่กับผู้มีอิทธิพล
ต้องมีใจรักก่อนนะคะ อืมเพราะว่างานนักสืบเนี่ยเป็นงานที่ต้องลุยลงพื้นที่ ซึ่งอยากลบภาพทุกคนที่บอกว่าเออนักสืบจะต้องเป็นแค่แบบผู้ชายตัวใหญ่แมนๆจริงๆผู้หญิงก็สามารถเป็นได้ค่ะขั้นแรกเราต้องหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดก่อนค่ะก่อนที่เราจะลงพื้นที่เราจะต้องมีโกก่อนว่า เป้าหมายคือเราจะลงไปทำอะไรหาข้อมูลอะไร กับใครที่ไหนอย่างไรอะค่ะ มันก็มีบางคดีที่เราต้อง ไปทำงานแบบข้ามวันข้ามคืนหลายหลายชั่วโมงติดติดกัน แบบในที่ที่หนึ่งแบบนานๆนะคะ
หมายถึงว่าต้องไปนั่งเฝ้าอะไรเงี้ย
อ่าประมาณนั้นค่ะทุกเคส ถ้ามัน มีสถานการณ์เสี่ยงอะซึ่งมันมันเคยมี ที่เราประเมินแล้วว่าเขาจะจับได้แล้วเขาน่าจะรู้ตัวแล้วว่ามีคนที่ไม่ใช่พวกของเขาอยู่แถวนี้อะไรเงี้ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือถอนตัวออกมาเลย
การเป็นนักสืบสวนคดีทุจริตไม่ใช่เพียงแค่การไปสืบหาข้อมูล พยานหลักฐาน แล้วสามารถจับกุมได้เลย แต่ยังต้องนำหลักฐานและข้อมูลกลับมาวิเคราะห์เพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์อย่างรอบคอบ จนมั่นใจว่าหลักฐานที่มีสามารถมัดตัวผู้กระทำผิดได้
คนทุจริตเนี่ยส่วนใหญ่ เป็นคนมีความรู้ เพราะฉะนั้นนักสืบเนี่ยหนึ่งต้องรอบรู้ ด้านที่สองก็คือต้องมีความรอบคอบ สามก็คือต้องมีความรับผิดชอบ การเรียกรับสินบนเกิดขึ้นในเกือบทุกวงการ ตอนนี้นะฮะ แต่ที่สำคัญคือประชาชนนะฮะผู้ให้เบาะแสที่จะร่วมกับปปชนะฮะสำคัญที่สุดลำพังปปชบางที เราเข้าไปก็ไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้ทั้งหมด
จะเห็นว่าแม้นักสืบสวนคดีทุจริตของปปช.จะมีความพร้อมทั้งความรู้ความสามารถร่างกายและจิตใจแต่ก็ไม่อาจปราบโกงได้เพียงลำพังเพราะพลังที่สำคัญที่สุดคือพลังจากประชาชนทุกคนที่ต้องร่วมมือกันปราโมทย์ คำมา พี พี ที วี รายงาน